สวัสดีครับ สมชายคนชัยนาทครับผม นี้พาพี่น้องมา ปักเบ็ดครับผม นี่ครับเบ็ดแปดคันครับเหยื่อเขียดครับผม เดี๋ยวมาดูหมายกันครับผม ครับผมนี่ครับหมายครับ เป็นสระหลังบ้านนะครับหมายเดิมครับหมายเก่า จากคลิปที่แล้วครับดักแอบไว้ครับ ลูกหนึ่งติดไปสองตัวครับผม นี่ครับรอยน้ำฝนครับตกไปห้าวันที่แล้วครับผม ไม่รู้ว่ากบจะมีตัวมาหรือเปล่าครับผม เดี๋ยววันนี้ลองมาใส่ เบ็ดกันครับ ใช้เหยื่อเขียดครับผมเกี่ยว ลองดูครับว่าจะมีกบมาหรือเปล่า จะมีตัวหรือเปล่าครับผม ครับผม ไปลุยกันเลยครับผม ครับผมก็ปักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ จากนี้นะครับ ไปถึงฝั่งโน้นครับผม ช่วงไหนโน้นเข้าไม่ได้ครับ ช่วงนี้ทำแต่งานครับผมไม่มีเวลาออกไปหากิน ข้างนอกเลยครับ เลยต้องเล่นใกล้ๆบ้านไปก่อนครับผม ครับเดี๋ยวรอติดตามรอลุ้นตอนเช้าเลยครับผมว่าจะมีตัวให้กินเปล่าครับ รอเช้าทีเดียวเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดียามเช้าอีกครั้งครับผม ไปครับผม ไปยามเบ็ดกันครับเกี่ยวไว้เมื่อวานครับแปดขันครับ ใส่เหยื่อเขียดล่อกบไว้ครับผม เดี๋ยวไปดูครับ วันนี้จะได้กับข้าวกับปลากันหรือเปล่าครับผม ไปครับ เป็นสระลูกเก่าครับผม จากคลิปที่แล้วครับน้ำแห้งหมด ดักกบได้ สองตัวครับ แหยบหนึ่งลูกครับผม วันนี้ใส่เบ็ดไว้ครับแปดคัน เป็นไงครับวันนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ดูครับ นะครับ กบ หนึ่งตัวครับผมนะครับ กินเบ็ดหันมาอยู่บนแห้งเลยครับนี่ครับ นี่ครับอยู่ครับพี่น้องครับคันแรกครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตายเลยครับพี่น้อง ดูครับตัวสวยครับนี่ครับคันแรกครับผม ข้างๆกันนี่ก็อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับ ตัวสวยๆครับนี่ครับ สองแต้มครับผม นนไม่อยู่ครับนนครับ อยู่ปะครับ ไม่น่าจะอยู่ครับไม่ดิ้นครับนนครับ ฝั่งนู้นก็ไม่อยู่ครับ ครับผมคันนี้ไม่อยู่ครับนี่ครับ ดูครับดูมันกินครับ รอยดิ้นครับนี่ครับหลุดครับผม คันโน้นนะครับ คันนี้ไม่อยู่ครับนี่ครับ เขียดตายครับผม ที่แน่ๆครับ สองตัวนั้นครับผม นี่ครับ เดี๋ยวแกะก่อนครับผม หมุนมาข้างบนเลยครับนี่ครับ กลับไปครับตัวนี้ตายเลยครับผม นี่ครับตัวแห้งแกกเลยครับ นี่ครับ ตัวสวยๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวทะลุเลยครับนี่ครับ เบ็ดทะลุฝั่งนี้เลยครับ นี่ครับตัวที่สวยครับผม สองแต้มครับ เขียดยังอยู่ครับผมตัวนี้ คันนี้ยังอยู่ครับ นี่ก็ยังอยู่ครับผม ตัวนี้ได้สองแต้มครับ พอได้อยู่ได้กินครับผม ครับนี่ครับ อันสุดท้ายครับ คันนี้เหลือแต่หัวครับนี่ครับ ครับสรุปผลงานวันนี้ได้สองแต้มครับผม ครับ ลองเหยื่อเขียดดูครับนี่ครับแปดคันครับผม เป็นสองแต้มครับผม พอได้ผัดกะเพราครับผมนี่ครับ ตัวที่สวยครับ ครับผม คลิปนี้ก็ต้องลาพี่น้องเช่นเคยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สมชายคนชัยนาทครับผม นี่สวัสดีครับ